ส่องลุคล่าสุดสุนารีขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีสลัดลุคสาวโคราชสวยแพงกว่าเดิมมากเรียกได้ว่าทำเอาฮือฮาเมื่อสุนารี ราชสีมานั้นสุดดวงเฮงหลังเธอนั้นได้โพสต์ถูกหวยรางวัลที่ 2 งวดวันที่ 16 สิงหาคมรับทรัพย์หลักล้านซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าตื่นเช้ามาตกใจหมดเลยมีเงินเข้าบัญชีล้านกว่าบาทพอดูข้อความสุนถูกรางวัลที่ 2 เป็นการตัดสินใจซื้อเพิ่มที่ปังมากนาทีสุดท้ายกดแหลกรวมแล้ว830ใบไม่อยากเชื่อเลยว่ารางวัลที่ 2 ทั้งหมด 7 ใบเต็มๆหงทองโอนไวมากๆ 1,416,000 บาทต้องบอกว่าออร่าจับจริงๆเมื่อในเวลาต่อมานักร้องดังสุนารี ราชสีมาเศรษฐีนีป้ายแดงคนใหม่ประกาศเตรียมขนเพชรเข้าบ้านหลังโชคใหญ่หล่นทับถูกหวยหลักล้านโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าจีออกไปร้านเพชรไปขนเพชรเข้าบ้านจักกระบุงจนไฮอาภาพรเข้ามาคอมเมนต์ว่าออร่ามันจับจริงๆเลยคนสวยและรวยมากของน้องรักมากจริงและวันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องลุคล่าสุดของสุนารี ราชสีมาหลังขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีนีสลัดลุคสาวโคราชสวยแพงกว่าเดิมมากงานนี้สุนารีจะสวยออร่าจับขนาดไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ